ก็ขุดไปเป็นหลุมเลยอ่ะ ดูลูกขุดเนี่ยไปเป็นหลุมเลยเนี่ย
แต่ถามว่าขับขับนิ่มไหมนิ่มนะครับ แต่ที่ผมตัวใหญ่นะครับน้ำหนักร้อยกว่าโลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ อ่ะวันนั้น ก็สิ่งที่ทุกคน อยากเห็นนะครับ ว่ามุ้ยเล้ง บางนาครับตัวนี้ ใช้เกียร์สอง ย่ำเทือกนะครับ เกียร์หนึ่งเป็นสโลว์นะครับผม อยากสัมผัสนะครับว่า เวลาวิ่งในนานั้น จะเร็วแค่ไหนนะครับ จะนิ่มหรือเปล่า นิ่มไหมเนี่ย นิ่มดินนะนะ <laughs> ทำไมอ่ะ ลูกเตะใช่ไหมล่ะ อ่า ลูกเตะจะเหมือนเอ่อคล้ายๆดันดันไปดังเดินเดินเดินหน้านะครับ ทายดีแล้วต้องกลับลูกเตะใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่คุ้นเคยนะครับ อีกไม่ครบสามรอบเลย
ไม่ถนัด ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ
ฮะ
ยังไม่ได้แกะกล่องออกเลยนะ
เออใช่กล่องยังอยู่ใช่ป่ะ
กล่องยังอยู่
บางนานะครับมุ้ยเล้ง บางนา ตัวนี้ใช้ย่ำนาเกียร์สองได้นะครับ ยกล้อได้ไหมลุง โอ้ถอยหลังได้กี่คนโอ้โห
เพื่อพี่เพื่อพี่เลยนะเนี่ย
โอ้ ยอมใจเลย โอ้ ถอย ถอยหลังในขี้โคลนด้วยอ่ะ โอ้โห อือหือ เอาเดี๋ยวไข่แตก เดี๋ยว เดี๋ยวแตกโบ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ะ ผมจะลองขับเองนะครับ ผมย่ำนาอยู่นะครับเมื่อกี้นี้พี่สันโทรไปตามมานะครับว่าเขาจะเอาบางนาตัวใหม่มาลงงานนะครับ ขี่มาสี่สิบกิโลเพื่อมาขอขับสักห้านาทีเนี่ย
เอาไว้ ฝากคุบปืนใหญ่ด้วย
ฮะ
ฝากคุบปืนใหญ่ด้วย
ขุบปืนใหญ่อ่าโอเคอันนี้เป็นขุบปืนใหญ่นะผม
ใหญ่ยัง
เห็นเปล่า
นี่
พ่อบอกว่า รำคาญกูจังเลยเนี่ย เดี๋ยวถอดเข้าถอดออก
ให้ผมวิ่งให้ดูก่อนละแล้วจะลองดู
อ่ะลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เสี่ยสันลองขับให้ให้ผมดูก่อนครับเดี๋ยวผมจะลองมั่ง อ่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โน่นโน่นเอายกขึ้นดิโน่น
ฮะ
โน่น โน่นมันติดไอ้ตัวนาโน่น
ไม่ใช่ค่ะคำนะสัน เดี๋ยวก็เหมือนวันนั้นไอ้ก๊อกน้ำมันไม่เปิดอ่ะ แล้วก็บอกเครื่องเขาไม่ดี
เล่นคนแก่ให้งง
โอ้โห ก๊อกน้ำมันไม่เปิด
เอาแล้ว แก๊สแล้ว
กำเลี้ยวก่อนบีบบีบเลี้ยวสองข้างไปยัง อันนี้เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
แกะกล่องก่อนไหม
ยังไม่ต้องแกะ เอากล่องไว้ก่อน
ยังไม่แกะกล่องเลยย่ำไปแล้ว
เออยำแล้ว เย็นมาร้อยยี่สิบงานไทยนะครับ บ้า อันนี้เกียร์อะไรเนี่ย เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ย อืม อุ้ยออกตัวละฟรีด้วยอ่ะ ลงใส่วินนะวินเครื่องหน้าอะไรครับสี่สี่เครื่องเหรอ อ่าวินสี่เครื่องนะครับเครื่องยันมาร้อยยี่สิบนะครับผม
แต่ถ้ามาสี่ก็จะจะไป
โอ้มันก็ไม่หนักเครื่องนะเนี่ย แรงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปแรงข้างนาเดี๋ยว
ไปเล่นเอารถภาษาเข้าด้วยเฮ้ย
<laughs> เสียงไม่หนักเครื่องนะครับ ลุงลองยังเจ้าของลองยังน่ะ
ยัง ลุงรอเหินอย่างเดียว
เอาเหรอเหินใช่ไหมโอ้
รอเหิน อยากจะทำยังไงก็ทำไปเถอะแต่ลุงรอเหิน
เออไปนิ่มดีเนี่ยนะ อันนี้เกียร์สองใช่ไหม เกียร์สองนี่เกียร์สองนะครับทุกคนเกียร์สองเกียร์สอง
แค่สามไม่ไหมบอก
มีสามไหมเกียร์สามอ่ะ เกียร์สามอ่ะเกียร์สามมีเปล่า
โอ้โหเล่น
<laughs>
ไหนว่าเกียร์สามเอ้าเกียร์สามก็เกียร์ว่างอะสิ
เฮ้ยอ้าวแหม พี่สัน เอาเอาเอาเดี๋ยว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 จะถอนฟันเดี๋ยว ไอ้แต่ว่าลูกลูก
มันปล่อยมันรุดได้
อ่า ไอ้ตัวติดสายพานหลุด
มันมันลึกไม่พอมันไม่แหลม อย่างไปนู้นรุดกึกแล้วโอ้โหรุดไปเลยต้องตันได้เลย
เอาละเวลาจะให้มันออกมันก็ไม่อยากออกแล้ว ยกเลยดูหน่อย ยกเลยดูหน่อย ลูกเตะหลุดใช่ไหม
เออมันหลุดเนี่ย
อ๋อ
มันต้องทำให้หลุมมันลึกหน่อย
เดี๋ยวเอาหลุมให้ลึกหน่อยหาหาอะไรแทงเหล็กหน่อย
อ๋อเล็กสบายของจริงเล็กสบายคนเล็กสบาย
เครื่อง เครื่องปากแข็งจริง
เดี๋ยวผมถามพี่สันก่อนนะครับ อารมณ์อารมณ์ประมาณไหน
ถือว่าเบาครับเบามาก
โอ้มืดแต่หน้ามืดมองไม่เห็นเลย
ฮะ
ย้อนแสงว่ะ เออเออ อารมณ์เออเห็นแล้วไม่ต้องไกลขนาดนี้
ถือว่าเบามากครับ เห็นยังเห็นยัง
เป็นไงเห็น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 
คนมันมืดอะเดี๋ยว
คนมันมืด
แป้งมาทาก็ดีครับ
อืม
อืมถือว่าเขาท่าเลยแหละเบา
อืม ใช้ได้ใช่ไหม
ถือว่าเบามากเออ
แล้วนิ่มนิ่มไหม
นิ่มนิ่มนิ่มมาก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
แต่ว่าแต่ว่าเสียดายเครื่องมันมันไม่ปี๊ดไม่ปาด
เอาเครื่องแกะกล่องเนาะ
เออเครื่องมันยังยังใหม่อยู่
ไม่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 ต้องไม่ไม่
ตัก นี่ <laughs> ดีครับอ่าเดี๋ยวพี่เอจะไปลองยกล้อดูนะครับ
ไม่ไม่ยกเหรอรถลุงพัง นั่งกันยังไงกันน่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห ขอไปหน้าลืม
เอาเกียร์สองเลยเหรอ
โอ้หนักคน
โอ้ยคนมันหนัก
ว่าแล้วมันหนักคน
เกียร์ใส่เกียร์หนึ่งก่อนสิ
แล้ว
พี่เอจะจัดหนักเลยเหรอ
โอ้ผมว่าลุงเครื่องรถเครื่องลุงไม่มีแรงนะเนี่ย ดูดิ มันหนักผมนะครับ
เครื่องร้อยยี่นะครับมันหนักคนนะครับ อ่ะยกล้อเลย
ไป
ยกล้อ
ยกไม่ได้
ปรับปรับลูกขุบลงลึกไปหน่อยนะไปเป็นหลุมเลยนะ โอ้อากาศร้อน ผมขับมันเหมือนเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย อ่าไหวไหม ต้องใส่สักหน้าสี่นะครับจะพอดีเครื่องมันยังไม่ค่อยมีกำลังนะเครื่องมันยังแกะกล่องใหม่อยู่นะครับ พอขุบไปเป็นหลุมเลยอ่ะ ดูลูกขุบเนี่ยไปเป็นหลุมเลยเนี่ย หนักค้นน่ะ
มันหนัก มันหนักผมนี่แหละ
โอ้
เฮ้ยแต่นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มไหม
นิ่ม
อืม
นิ่มแล้วผม
อ่า
แต่ว่าไม่อยากทรมานรถลุงแล้วอ่ะ
อ่ะ
ดูผมลากไปเนี่ยแบบคลองชลประทานอ่ะ
ค่าใส่เกียร์หนึ่ง
เอาใส่เกียร์หนึ่ง
นั่งเลยออกแรงหน่อย เออ
อ๋อ
อ่ะถือกล้องมาด้วย ถ้าใส่เกียร์หนึ่งได้อยู่
มันจะคว่ำไหมล่ะ
ไม่คว่ำหรอก
อัดยังเนี่ยอ๋ออัดอยู่ใช่ไหม
อัดแล้วอัดอยู่
มาเร่งเครื่องหน่อยนะครับมันหนักผมนะครับ นี่ ถ้าเกียร์หนึ่งไปได้นะครับ <laughs> เออ ไปได้นะทุกคน
หนักโคตรเนี่ย
มันหนักคนนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย โอ้โห ลูกก็ไม่ไหวนะ เบาดีนะครับทุกคนเนี่ยครับอันนี้เกียร์หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ คือ อ่ามันก็ว่าหนัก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 ผมนั่นแหละ แต่ถามว่าขับขับนิ่มไหมนิ่มนะครับ อันนี้ผมตัวใหญ่นะครับน้ำหนักร้อยกว่าโลนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาต้นอาทิตย์หน้านะ ไว้รอชมของผมกันดีกว่าเดี๋ยวจะยกตัวแรงขึ้นเทิร์นนะครับ อ่าอย่าไปดูเกียร์หนึ่งไปนะครับเกียร์สองเดี๋ยว กล้องหลุดมือนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยลูกกบร้อยผมไม่หมดหรอก โอ้โห พอใช้ได้
อะไรมาตั้งใจเอาแค่นี้
เนี่ยผมเอาแค่นี้แหละ
ทำให้หมด
โอ้โห ผมกลัวเครื่องลุงไม่รอด <laughs> ไม่ใช่อะไร ผมจะให้ดูนะเนี่ย โอ้โหนึกว่าขุดคลองชลประทานมาเลยนะ ก็ อ่าพอตาพี่ตันเขาตัวเล็กนะครับ เขาก็เลยปรับเอาลูกขุบลงได้นะแต่ผม ผมก็ตัวเล็กนะครับ แต่น้ำหนักมันเยอะไปหน่อย มันก็เลยเหมือนขุดคลองชลประทานไปเลยนะครับผม ก็สำหรับตัวของผมจะมาต้นอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยว จะให้พี่สันไปลองขับดูมั่งนะครับยกตัวแรงใส่ด้วย
เอาเอาฮิโนต้าไม่ดีอ่ะ
เออฮิโนต้าเอาฮิต้าเอาฮิโนต้าเทิร์นก่อนนะครับ
แล้วตัวแรงก็ทีหลัง
อ่าตัวแรงก็ที่หลัง
แล้วไปสารจะเอานกไปด้วย
อืม แล้วพี่จ๋าก็ลากรถเอานกไปด้วยนะ เฮ้ยนาพี่เจ๊กพอดีเลย
ไม่ต้องเอาขึ้นหรอมะ
อ่า
ไว้นั่นแหละ
ไอ้ทำอะไรเนี่ยเอาเอาแอบไปก่อนนะ
แล้วเวิร์น เดี๋ยวเดี๋ยวก็อันนี้ไป
อะไรอ๋อ ใส่เดี๋ยว นี่ครับลุงเจ้าของเครื่อง
แล้ววันไหนจะแกะกล่องเนี่ย
นี่
ฮะ
อันนี้ลุงเจ้าของเครื่องนะครับ
จะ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 แกะกล่อง
อ่า
วันไหนจะแกะกล่อง
ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ
ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
ไหนไหนพี่สารกล่องอ่ะ
นี่กล่อง
ก <laughs> ล่องแกยังไม่ได้แกะกล่องเออกล่อง
พี่สัน
อ่าลองลองลองแล้วนะครับแต่ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวว่ารอ กองผมมาดีกว่า
เดี๋ยวลองดูรูปก่อนไหม
หืม
ไปจะซื้อเดี๋ยวจะเพิ่งปิดคลิปลองดูรูป
รูปอะไรอ่ะ
นี่ไงติดบังโคลน
เดี๋ยวลง
ถ่ายโน่นถ่ายโน่นโน่นคลิปโน่นกำลังถ่าย
อ๋อ
เฮ้ยหันมานี่เว้ย
ถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ เดี๋ยวลุงเขาจะรูปนะครับผม เดี๋ยวให้พ่อพิสันพ่อตาพิสันเป็นคนย่ำนะครับ